ส่วนกรณีที่รักทุกๆท่าน วันนี้คลิปนี้หนูจะมาเล่าจีเต็กลิ้มปรัชญาแห่งการพ้นทุกข์ ต่อจากคลิปที่แล้วดังต่อไปนี้นะเจ้าค่ะ โอวาทบำเพ็ญ โลกเดินและหมุนรอบตัวเองได้อย่างอิสระในอวกาศที่ว่างได้ฉันใด จิตย่อมเป็นสมาธิได้อย่างอิสระในสภาพที่จิตว่างได้ฉันนั้น ภาชนะจะบรรจุสิ่งของได้ เพราะภาชนะนั้นมีความว่างฉันใด จิตจะเกิดปัญญาได้เพราะจิตมีความว่างฉันนั้น นาข้าวที่ยังไม่ได้ผ่านการไถหว่าน ย่อมรกเป็นพงหญ้าฉันใด จิตที่ยังไม่ได้ผ่านการขัดเกลาหรือชำระ ยากที่จะได้เห็นแสงธรรมฉันนั้น การชำระอยู่ที่จิต บริสุทธิ์อยู่ที่ใจ ในพื้นฐานของการปฏิบัติ ท่านจะเป็นสุขได้ด้วยการสวดนะโมกวนซีอิมพอสัก วันละร้อยพันหมื่นจบทุกวัน เลิกจองเวร สร้างความดี หนี้ไม่ก่อ กรรมไม่มี พร่ำภาวนาด้วยสติ หมั่นปฏิบัติ เพียรบรรลุ ใจรู้แจ้ง ในองค์ธรรม ทางนิพพาน จิตนิ่งเดียว เวลามีไม่มาก พูดมากเสียเวลา พร่ำสวดไว้ให้มาก สุขมากทุกเวลา เมื่อท่านบำเพ็ญท่านคือพุทธะ เราเคารพท่านด้วยสาธุการ การบำเพ็ญเพียรนั้นไม่ใช่กระทำเพียงแค่ห่มผ้าขาวหรือกินเจ หรือบวชครองจีวรเท่านั้น แต่หมายความถึงการปฏิบัติจิตที่สม่ำเสมอ ทั้งปฏิบัติตนด้วยเมตตา สัจจะและมั่นคงในคุณธรรมที่ดีทั้งปวงอยู่ตลอดเวลา ผู้ที่เที่ยวตระเวนสั่งสอนอบรมผู้อื่นให้ทำดี แต่ตัวเองห่างเหินหรือมิได้มุ่งต่อการปฏิบัติ ผู้นั้นเป็นเพียงนักเผยแพร่ไม่ใช่ผู้บำเพ็ญ เวลามนุษย์มีไม่มาก อย่าลืมสงสารตัวเอง อย่าหลงชมบารมีผู้อื่น อย่าลืมทิ้งบารมีจิตเดิม เวลาไม่มาก เร่งศึกษา ศึกษาด้วยจิตเห็นนิจจัง จิตเห็นนิจจัง จิตอยู่จิต จิตที่อยู่จิตทุกข์ร้างรา รู้สร้างพุทธะในจิต เห็นแดนศักดิ์สิทธิ์นิพพาน รู้สร้างสิ่งมีชีวิตเป็นพุทธะ อย่าเพียงแค่สร้างพุทธะด้วยอิฐปูน ทุกคนล้วนอยู่ในศาสนา พุทธะคือสิ่งที่มีชีวิตทั้งปวง ความสุขถ่องแท้อยู่ในจิต มิใช่อยู่ที่มากเงินตรา การช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ให้พ้นทุกข์นั้นดีแล้ว แต่อย่าไปแสวงหาผลกำไรจากการพ้นทุกข์ของเขา รู้รู้โหสิกรรมค่ะ รู้เตือนตัวตนด้วยสติ อย่าให้สติขาดจากตน จิตที่อยู่จิตสุขในจิต จิตที่ห่างจิตทุกข์ในใจ ชีวิตมนุษย์ล้วนมีทุกข์ อย่าไปเพิ่มทุกข์ให้แก่เขา เพิ่มทุกข์ส่งทุกข์ทุกข์เวียนกลับ ก่อกรรมสร้างกรรมกรรมสนอง ทำดีละชั่วฟ้าดินทราบ จิตที่บรรลุวิเศษดี วิเศษย่อมรู้จิตมนุษย์ รู้จิตมนุษย์โปรดสัตว์ดี จงเร่งภาวนาเพื่อพ้นทุกข์ ไม่ใช่ภาวนาเพื่อกันตาย อามิสบูชาเป็นบุญเพียงชั่วขณะ ปฏิบัติบูชาเป็นกุศลชั่วนิรันดร์ คนที่ไม่เชื่อในคำสอนของพระพุทธองค์ ไม่ควรบวช คนที่หลอกใจตัวเองอย่ากินเจ คนไร้เมตตาย่อมไม่มีเมตตาตอบ คนไม่กตัญญูรู้คุณ ลูกหลานล้วนอกตัญญู คนจิตอกุศลไม่มีวันที่จะบรรลุ คนที่เกลียดคนชังคนยังไม่รู้สภาวะของคน ความรักความชังล้วนเกิดดับ จิตเดิมว่างแท้ไม่ผูกพัน ธรรมทั้งหลายนั้นคือว่าง ว่างถึงที่สุดที่เข้าถึงธรรม คำสอนของพระพุทธองค์ละเอียดอ่อน ตนเป็นที่พึ่งของตน ผู้ที่ติดในวัตถุ บุคคลหรือสถานที่ ยังไม่ใช่ผู้รู้ ผู้รู้ไม่ติด ผู้ติดไม่รู้ ว่างแล้วอย่าติด ถ้าติดไม่ว่าง ถ้าว่างไม่ติด ว่างไปสวดไปด้วยสติ สวดไปว่างไปไม่ยึดถือ จิตที่ผ่านการสวดจนนิ่งสนิทดีแล้ว ย่อมเป็นสุขและชุ่มชื่นอยู่ในอารมณ์ธรรมชาติแห่งสุญญตาที่ว่างและบริสุทธิ์อย่างแท้จริง พุทธภาวะจะเรืองรองสว่างไสวขึ้นเองโดยธรรมชาติอย่างอิสระได้ในที่สุด ชั่วช่างชี ดีช่างสงฆ์ กุศลอย่าหยุดสร้าง ทำบุญต้องหยุดเป็น แสวงธรรมเจิดจ้าเมื่อคุณธรรมเปี่ยมพร้อม ตัวท่านดีพร้อมแล้วหรือยัง ทำบุญอย่าคิดหวังบุญ คิดว่าใช้กรรม สัมผัสแสงธรรมด้วยจิต รู้เบื่อรอยยิ้มริมทาง ชีวิตผ่านด้วยวันเดือนปี เดือนปีผ่านด้วยบำเพ็ญดี บำเพ็ญด้วยดีได้ถึงฝั่ง ข้ามถึงฝั่งได้วิเศษดี แม้นรู้สารพัดก็ไร้ค่า ไม่เท่าเจนจบรู้นิพพาน คนไร้วาสนาจิตย่อมวุ่น พร่ำสวดตามสอนแจ้งนิพพาน โอวาทบำเพ็ญเป็นคติ คติเตือนตนด้วยบำเพ็ญ สติ สำรวม สงบ คือรากฐานของสมาธิจิตที่เป็นอิสระและนิ่งบริสุทธิ์ เป็นหนึ่งอยู่ตลอดเวลาอย่างแท้จริง วิมุตติสุขแห่งพระธรรมย่อมบรรลุได้ด้วยจิตที่เปี่ยมพร้อมด้วยมวลกุศล และนิ่งบริสุทธิ์เป็นหนึ่งอยู่ตลอดเวลา ทำดีรู้ปล่อยวาง ความชั่วอย่าให้มี เมื่อความดีและความเพียรทำได้ถึงจุด แสงสว่างแสงธรรมย่อมปรากฏประจักษ์แก่ท่าน